พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มาเล็มเห็ดหูหนูน้อย <coughs> คอก็ยังแห้งอยู่คือเก่า โอ้ย อันเห็นดอกหลายๆ นั่นมันก็แห้งหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แห้งแบบแห้งตายเลยว่าซั่นเถาะ <laughs> แห้งบ่เหลือแนวเลย ไข่ยังพอได้เล็มอยู่ ยังมีได้เล็มอยู่ พี่ทางพี่นะ แน่นี่ ดอกน้อยๆ นี่แน่เพิ่นนี่ พุ่นน่ะ น้อยโพด นึกว่าสิใหญ่ ให้ก็บ่ใหญ่ จ่งไว้ อุตส่าห์ว่าสิใหญ่ก็บ่ใหญ่ แห้งหมดพะนะ งึดหลาย แห้งเหี่ยวหมดอะโลด เล็มเอาซะก่อน ก่อนมันสิบ่ได้เล็ม <laughs> เบิ่งทางพี้จ้ะ ซุมใดอยู่อันติดกับอันกิ่งไม้ข้างล่าง การ อ๋อ นะ กะชุ่มชื่นอยู่ แต่ว่าซุมใดอยู่ข้างบนนี่ตีแห้งหมดจ้ะ ก็คือจั่งฝนตกอยู่ คือจั่งแห้ง บ่เข้าใจ โอ้ย นี่จ้ะ แดดดี <coughs> พามาเลาะป่าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดกับอัน Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง อู้ ข้ามขอนจักบาทก่อน อ๋อ โอ้พี่ อุ้ย <laughs> เลยสิล้มจ้าพ่อแม่พี่น้อง พี่น่ะ พี่ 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 มาเบิ่งพี่ เดี๋ยวใส่เบิ่งเห็ดเด้อจ้าเด้อ จ้าพุ่น อันนี้กำลังแห้งพ่อแม่พี่น้อง ดอกใหญ่แห้งบ่เป็นหยัง เก็บได้ โอ้พี่ โอ้ หัวซักหัวขวม ตายนำเห็ดซะเนาะ <laughs> เอ้า กิ่งน้อยๆ แน่ๆ ก็ได้ เธอก็จะแม่นเนาะ ฉันก็เลยสิหัวซักหัวขวม จ้าพ่อแม่พี่น้อง แห้งแล้วว่าจั่งซั่น ก็คือจั่งฝนตกอยู่ คือแห้ง สวยบ่เข้าใจ ทำไมถึงทำกับสวยแบบนี้ มันทางพี้ดูจ้ะ ทางพี้ก็แห้งหมดเอาโลด ดับแนวเลยบัดนี้ มีบ่จ้ะ บ่มีดอกจ้ะ ข้างสวนก็บ่มี นี่ก็บ่มี แห้งหมด ใต้ไม้พี้ก็แห้ง อันนี้แห้งเก็บเอาได้จ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้เปื่อย มันแห้งของมันไปซื่อๆ โอ้ย นึกว่าสิใหญ่ให้ก็บ่ใหญ่ ทำไมทำกับสวยแบบนี้ ว่าสิไปอันป่ากระเทียมกัน ป่ากระเทียมมันตลาดนัดอันนั้นจะคนกับเขาหลายหลาย พ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันใส่ดับแนวหมดแล้ว <laughs> ใหญ่ทันบ่บุ หลังจากจอยไปมาก็มีคนไปเก็บคือกัน มันสิมาสิใหญ่ทันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อันดีใจหลาย ย่างไปหาลูกชายอยู่ที่ทำงาน อยู่แผนกเพิ่น เห็นแต่ยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อย แม่ไปหา ถามว่าคิดฮอดแม่บ่ลูกหลาว่าซั่น โอ้ยแม่เพิ่นว่า สมาสิทันได้คิดฮอดไวว่าแท้พะนะ บุ้ย เพิ่นขับมอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงานเองจ้ะ เห็ดหูหนูอันสีเหลืองพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ เบ้ย สีสันเพิ่นน่ะ งามขนาดเนาะจ้ะเนาะ เลิศขนาด ลงมาป่าใหม่พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ เห็ดนางรมจนว่าเฒ่าถิ่มเบิดเอาโลด พุ้นอีกช่อหนึ่งอยู่ปลายไม้พุ้น เห็นบ่จ้ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ ดอกเห็ดน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นอยู่เทิงปลายไม้พุ้นก็มีพุ้น มันเป็นตับเป็นตับอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ ดอกเห็ด โอ้ย พุ้นน่ะ จนว่าหล่นหิพุ้นน่ะ จนว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นหล่นถิ่มลงมาพุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ แม่มันมีแต่ช่อใหญ่ๆ เศษเห็ดเน่าถิ่มพุ้น ช่อหนึ่ง โอ้ย บ่รู้ว่ามันมีเนาะจ้ะเนาะ ลองย่างลัดป่าเข้ามาเบิ่ง พุ้นน่ะ มืด แนมไปจั่งซี้มันมืดจ้ะ บ่เห็น ไปไปจ้ะ วาสนาบ่ได้เพิ่น เฮ้ย เสียดายเนาะ ถิ่ม นี่ก็จนว่าแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่นี่ แห้งก็เล็มเอาจ้ะ เพราะว่าบ่ต้องเสียเวลาไปตากยาก เอ้า ตำกล้องเจ้าของ เฮ้อ จอยเอ้ย เสียดายเห็ดนางรมมันตัวนั้น จนว่าแห้ง จนว่าเน่าถิ่ม โพดหลาย เป็นไง มาแล้วไปแล้วบ่เจ้า มาไวไปไว แห้งหมดจ้ะ ตอนสดๆ บ่มีไผพ้อ <laughs> โอ้ย พ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ ตรงใดที่มันชุ่มฉ่ำพุ้นน่ะ เห็ดหูหนูเพิ่นเกิดพุ้นน่ะ อันนี้มันบ่แห้งเนาะจ้ะเนาะ พุ้น โอ้ย พุ้นน่ะ ทางพุ้นก็มีพุ้น โอ้ย พุ้น พุ้นน่ะจ้ะ ไคอยู่ ยังมีให้ได้เก็บอยู่เนี่ย พี้น่ะ สุดยอดอยู่ เห็นว่าก็ได้ พุ้นน่ะ อวบอันดีแท้ละ อยู่อันตรงที่มันมีน้ำมีนวล พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตรงใดที่มันอันขอนแห้งอันพาดอยู่ค้างอยู่เทิงต้นไม้นั่น โอ้ย แห้งพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่มี เบิ่งแน่นี่ พุ้น คักขนาด ดอกอวบๆ สีเข้มๆ แบบนี้ละจ้ะ มันจั่งแกงแซ่บพุ้นน่ะ นึกว่าสิบ่มี ก็เก็บมาอยู่จ้ะ ตรงละดอกสองดอก มันก็บ่พอสิได้เปิดกล้องปานนั้นแม่ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ จั่งซี้นะ ไคแน่นี่ ขึ้นมาพี้น่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ อยู่ใต้ขอนไม้พี้ พี้น่ะ โอ้ย พี้น่ะ เพิ่นมาแอบเกิดอยู่ข้างล่างพี้น่ะ พุ้นน่ะ พุ้นดอกเพิ่น โอ้ย เบิ่งแน่ สุดยอดอยู่ เหี่ยลงไป พี่ <laughs> มีการสั่งเฮ็ดว่า ห้ามเหี่ยลงไปข้างล่างเด้ อันนี้ปิดไว้พ่อแม่พี่น้องจ้า ตรงใดชุ่มๆ เพิ่นน่ะเห็ดเพิ่นเกิด เพราะเพิ่นชุ่มฉ่ำเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นนั่นบ่คือตรงมันแห้ง มันแห้งแล้วมันก็บ่มีแล้ว มันจะบ่ได้กินน้ำกินอันนั้นมาแต่ไส เอาฮอดใบไม้มาเท่านี้ นี่ใบไม้ ไคอยู่ ปิดไว้ เพิ่นชุ่มฉ่ำแล้วเพิ่นก็เกิดขึ้นมาอีก เพิ่นได้กินน้ำค้างน้ำใบไม้เนาะจ้ะเนาะ มีบ่ทาง บ่มี สุดยอดอยู่ซั่น <laughs> โอ้ย มาพ้อของพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดนางรมจ้ะ เห็ดนางรมพุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย พุ้นน่ะ คักบ่บัดเทื่อนี้ เห็ดนางรม เห็ดนางรม ดอกบักใหญ่บักเตหนึ่ง มีอยู่กอเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอยู่ตัวนี้ ไคอยู่ ไคอยู่ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่อยู่หั่นว่าก็ดี แม่นี่ เก็บเลยบัดเทื่อนี้ แก่ไป ว้าย กำลังพอดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่แก่จ้ะ บ่แก่ เบิ่งช่อนี้ดูพุ้นน่ะ บุ้ย คันเลิศขนาดเนาะ แม่มานึกว่าแม่นอีหยัง พุ้นน่ะ ไคอยู่พุ้นน่ะ พอไปนึ่งใส่ปลา พากลับบ้านไปหานึ่งปลา เอาไปฝาก ไปนึ่งไปฝากลูกชายนำ มื้ออื่นไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ พุ้น ปึ๊บ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ ดอกน้อยๆ นี่แม่นี่เก็บมานี่ บ่พอสิได้เกิดย้อนดอก ว้าย พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้น เฮ้ย <laughs> แนมมานึกว่ามันอีหยัง ที่ไหนได้เห็ดนางรมของเรานี่เอง ปาด เบิ่งเห็ดตายเบื่อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เห็ดตายเบื่อ กินบ่ได้ กินบ่ได้ก็สิแม่นเห็ดตายเบื่อตั๊ว พุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นน่ะ เฒ่าถิ่มหมดเอาโลด แม่นเห็ดอีหยังน้อค่ะนี่เนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่ เพิ่นเฒ่าถิ่มหมดแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดอีหยังคะเนี่ย ออกดูไม้กิ่งไม้พุ้นน่ะ โอ้ย คักขนาดแล้วจ้ะเนาะ สุดยอดบ่พุ้น <laughs> สับลาบอยู่กินไม่ได้ แถมแก่แล้วอีกต่างหาก พุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นน่ะ ปานเห็ดอัน เอิ้นเห็ดหยังกันล่ะ เห็ดเผาะบ่จ้ะ คล้ายๆ กับเห็ดเผาะเนาะ งามอยู่ ความสวยงามของธรรมชาติจ้า เลิศขนาด <laughs> พี้ขอนหนึ่ง ขอนน้อยๆ นี่ก็สับลาบอยู่พี้ เฮ้ย พี้ เกิดอยู่นำ <laughs> กิ่งไม้พ่อแม่พี่น้องจ้าพุ้น อันนั้นก็จนได้แห้ง แห้งแล้ว อันนั้นเบิ่งนั่น งามอยู่นี่ เบิ่งนี่ โอ้ อันก็จนว่าแห้ง อันนี้ แห้งก็เก็บตั๊ว มันจั่งบ่ได้ตากยากเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย พี้ พี้นะ เห็นบ่ล่ะจ้ะ สีเดียวกันกับใบไม้เดะเลย พี้ พี้นะ ว่ามันเสือ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สีเพิ่นเข้มดีขนาดพุ้น นี่ดอกใหญ่เพิ่นพี้ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ โอ้ย มันอันแฉะ มันก็เลยเกิดเนาะจ้ะเนาะ พุ้น ขนาดแฉะได้นี่ โอ้โห เดี๋ยวใบไม้ออกก่อนมึง ดอกนี่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ย เห็ดหูช้าง ยักษ์ใหญ่ขนาด โอ้ พี้นะ ข้างล่างพี้นะ นี่ พี้อีกดอกหนึ่ง พี้อีกดอกหนึ่ง สองดอกพี้นะ ใหญ่ขนาด ดูถูกบ่ได้เต้น ตรงบ่เป็นตาเกิดก็เกิดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปิดไว้ ปิดไว้ ดอกน้อยเพิ่นยังมีอยู่ ปิดไว้ แต่มันก็เกิดขึ้นมาอีก <laughs> พามาต่อยหด เอ้ย เห็ดหดพะนะ เห็ดนางรมต้นนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะอยู่ทางพุ้นเด้อจ้ะ สิต่อยลงไปเบิ่งเด้อ ทางต้นพุ้นน่ะจ้ะ เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย จะแบกไม้จะเมื่อย เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย <laughs> พุ้นน่ะ ยังมีให้ได้ต่อยอยู่ เห็นว่าก็ได้ พุ้นน่ะจ้ะ ดีนะที่แวะขึ้นมาป่านี่ พี้ช่อหนึ่ง พุ้นน่ะ โอ้ย พี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี้ ดอกหนึ่ง เอาเก็บมากองไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้ว โอ้ย อีกดอกหนึ่ง พี้นะ ช่อพี้นะ มาเบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดบ่ พุ้นน่ะ ดอกหนึ่งวางอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอด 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 <laughs> โอ้ย อันนี้เน่าแล้ว ต่อยไปลงมานี่ แห้งเน่าแล้วจ้ะ เอาไป ถิ่มใส่ไว้นี่ละ พี้อีกดอกหนึ่ง มีอีกบ่จ้ะ พี้ดอกใหญ่พี้ ข้างอยู่เทิงพี้ พี้ พูน ใช่ละ พูนอีกดอกหนึ่งว่าง ก็รออยู่พูน ไม่ดีตาเจ้าของ เออ พูนนะจ้ะ เอ้ย <laughs> ยังมีให้ได้ต่อยอยู่ เห็นว่าก็ดี พู้นน่ะ เป็นจั่งใด พู้นน่ะ คักบ่ พู้นน่ะจ้า <laughs> สะใจอยู่ โอ้ย พู้นน่ะ คักขนาด คักขนาด มันช่อนี่ มันช่อนี่อะ เบิ่ง สุดยอดบ่พวกเจ้าว่า โอ้ย มื้อนี้ก็ได้อยู่จ้า ได้อยู่ เห็ดนางรม หมานอยู่ โอ้ย เจ้าเมีย <laughs> ไม้มันละหนักกว่าคน พู้นน่ะ พู้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งแน่นี่ มันช่อนี่แน่นี่ กำลังพอดิบพอดี สิพาเข้าบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ ที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันได้ไปนำกันอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันได้ว่าง เดี๋ยวสิพาจัดให้อยู่เด้อจ้าเด้อ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ช่วงนี้ก็ธุระไผธุระมัน เมื่อวานนี้จอยก็เฮ็ดกับข้าวไปให้อันคนป่วย ไปให้เพื่อนสาว เพื่อนสาวติดโควิดก็เอากับข้าวไปเฮ็ดแกงอันไก่ ไปวางไว้หน้าประตูให้เขา แล้วก็โทรบอกหมู่ให้มาเอา เจ้าของก็ไป แล้วก็ไปบ้านแม่ลูกอ่อน เอากับข้าวไปส่งแม่ลูกอ่อนนำ ยากลูกยากเต้า เทิงสามีนางก็บ่ค่อยสำบาย ได้เฮ็ดกับคงกับข้าวไปฝากกันพ่อแม่พี่น้องจ้า น้ำใจคนไทยอยู่ไกลๆ กัน อยู่ต่างบ้านต่างเมือง แต่เฮ็ดเป็นไปแจกกันกินเนาะจ้าเนาะ ฮักกันแพงกันไว้พ่อแม่พี่น้องจ้า มาอยู่ต่างแดนห้ามเกลียดกันนะจ๊ะ มาเกลียดมาซังกันบ่ได้เด้อ โอ้ย อันแห้งจะต่อยลงมา ฮักกันแพงกันไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ปล่อยมันไว้ซะ อันนี้ตกลงมาเองจนว่าแห้งนี่ โอ้ย เบิ่งอัน เห็ดอันนั้นเหลืองสับหลาบนี่พุ้น จะแม่นเห็ดอีหยังพุ้น <laughs> โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ รวยๆ สุขคน เจริญในหน้าที่การงานเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พูดกราบลาไปด้วยเห็ดสวยๆ งามๆ ของเรา สวยไม่สวยก็สวยจอยละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> บ๊ายบายค่ะ